มาครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสุ่มชุด แพ็คอะไรเนี่ยศิลาโลหิตนะครับ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ สุ่มเลยครับ ครั้งที่หนึ่งไม่มา แต่ว่าผมสุ่มไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ แต่ผมมาตัดเอาตอนนี้เลย ไปกันต่อครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ มาดูกันว่าเพชรสี่ร้อยนี้จะได้ไหมเรียบร้อยครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดศิลาโลหิตนะครับ โอ้โหแม่งยังเท่ยังกอนยังตึง รับเลยนะครับ สุดยอดไปเลย นี่ เลขอันดับก็อยู่ประมาณที่หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ อือหือแม่งยังเท่ครับ อยากได้สักสองหมื่นเนี่ยน่าจะเท่ดี แล้วก็สวมใส่เลยนะครับ ได้ของมาแล้วก็สวมใส่เลย แม่งยังโคตรเท่ แต่ว่าเพชรผมก็เหลืออยู่สามร้อยใช่ปะเหลือเหลือสามร้อยมาดูกันว่าผมจะมาสุ่มวันนี้ต่อเลยนะครับ สุ่มปืนต่อแล้วนะครับ เพชรสามร้อยนี่จะได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ครับ จัดไปก่อนครับ หนึ่งที ปุ๊บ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 อุ้ย ไม่ออกครับ แล้วก็มีคนเอาอะไรวะเนี่ย คนดังเชิญมาด้วย ครั้งนี้ออกไหมเนี่ย อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชิญมาดิครับ เอ้าเฮ้ย ฮะ เอ้า ออกตอนไหนครับทุกคน โอ้ยโคตรดีใจเลยอ่ะ ออกตอนไหนไม่รู้ครับ โอ้โหสุดยอดครับทุกคน ทุกคนว่าคุ้มไหม สามพันแปดร้อยเพชรทั้งหมดนะ ก็ได้ปืนมาด้วยหนึ่งกระบอก เพราะว่าคุ้มนะ นี่ไง ปืนสามร้อยเพชรเรา ก็อัพเลยครับ เวลสอง แต่ว่ายังไม่มีเพชรอัพครับทุกคน พักนี้จนมาก ชุดก็ได้แล้ว ปืนก็ได้แล้ว งั้นเราไปลุยกันในเกม
ชุดอย่างตึงเลย
ก็ตัดภาพมาตอนที่โดดร่มเลยนะครับทุกคน มาครับ มาฟาร์มปงฟาร์มปืนก่อนนะครับ ศิลาโลหิตเราว่าจะลั่นไหมวันเนี้ย
เออมีตัวตัวลงกับเราด้วยเหรอ
มาดูกัน
ถ้าไม่มีเนี่ยเรารอด
เช็คก่อนนะครับไม่มีตัวนะ ยังไงปืนนะเนี่ย ปืนอะไรวะที่เราสุ่มมาได้อะเออ เพราะว่าเรายังไม่มีตังค์อาบครับทุกคน ก็ค่อยๆเก็บไป ถ้ามีตังค์เมื่อไหร่ก็ค่อยอาบตอนนั้นแหละ อ่า นี่ไง ได้อันนี้มา เหรียญมา
<coughs>
หกร้อยก็ตีบวกเลยนะ นี่
โอ้ปืนอันเนี้ย
เย้ขอบคุณครับ
มีเอซีมีวูดมีอะไรอีกอันหนึ่งอะปืนปังปัง
ปืนบักนี่บาย
ฟาร์มไปเรื่อยๆครับทุกคน
นี่วูดอยู่นี่
เอ่อ แต่ว่าผมไม่อยากเล่นอ่ะปืนเนี่ยผมเปลี่ยนดีกว่า ผมจะรีบวูดเทเกอร์
อืมไม่สนุก
หืมอะไรไป
ทำไมพี่บายไม่
ให้มาเลย
อีกแล้วนะเลยอีกแล้วนะ
โอ้
ยิงแป๊บแม่จะเก็บของอยู่
หัวตี
โอ้โห ข้างหน้าแม่งอัพไอ้ดอป มันแล้วก็มันนัวเนียกันด้วยมาดิไอ้นี่โดนอือหือ ไม่โดนว่ะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหเยอะนี่ไงหัวแตก เฮ้ยไม่โดน อีกเป็นหนึ่งได้ไหมอือหือไม่โดนเฮ้ยชุบกันอ่า นี่ เรียบร้อยหมดตี้อ้าวคนละตี้กันเหรอซ้ำดินี่ไงคิวฟรี
Triple kill.
อันนี้ครับเฮ้ยมาจากไหนนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ร้อยโดนเพื่อนยิงเรียบร้อยตาย อย่าห้าวครับน้องอย่าห้าว ถามไม่อยากจะหาผ่านชื่อมานะ ไอตัวนั้นมันยิงอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหแม่งวันนี้ทำไมยิงวูด คมจังวะ แปลกเว้ย เรียบร้อยครับตาย
Quadra kill.
น่าจะมีตัวลงมาจากบนฟ้านะดูจากสถานการณ์ก็ดูบนฟ้าก่อน ว่ามันยังไม่หมดไงมันยังดาวอยู่เมื่อกี้เนี่ย เอ่อ เปลี่ยนปืนดีกว่านี่ มาดิ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมันต้องมีตัวลงมา อื้อหือไม่โดน เอาหลังเข้าอีก อืมจะเอาทางไหนดีเนี่ย เอาทางหน้าก่อน เฮ้ยอย่าตอดกันอย่างนี้ดิครับ มันเจ็บนะเว้ย มันเจ็บนะครับเข้าใจไหมมันเจ็บอ่ะเข้าใจปะ อ๋อเจอแล้ว เรียบร้อยล่วง
Dominating.
ไปลุยกับไอ้ไปคุยกับรากมะม่วงไม่ใช่ไปลุยดิเนาะ <laughs> มาครับไปกันต่อ แถวนี้มีไหม มีไหมเอ่ย เฮ้ย บนบ้านมีแต่ขอช่วยเพื่อนก่อน ดูก่อน มันไม่โผล่มาเลย ผมก็ไม่กล้าขึ้นนะ กลัวเหมือนกันนะเนี่ยถ้าขึ้นไปอ่ะกลัวตายไม่ใช่อะไรหรอก กุดอะไรวะกลัวศิลาโลหิตร่วงกับอ่าคุยกับรากมะม่วงนี่ไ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 งลงมาแล้วลงมาแล้ว มันอยู่ห้องนี้หรือเปล่าวะ เอาเรียบร้อยเพื่อนยิงตายโอ้ออกมาข้างนอกตอนไหนอ่ะ จะบ้าตายตอนแรกเห็นอยู่บนบ้านไม่ใช่เหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเรายิงตายแล้วเราเข้าวงกันดีกว่า เจอเจอเจอข้างหน้าอุ้ยสองตัวนี่ไงหัวแตก ตัวหนึ่ง
Unstoppable!
เอาตายแล้วเรียบร้อย
กำลังยึดคลังแสง
ไอ้วอลอย่างเยอะเลยทั้งนั้นเฮ้ย มึงจะขับรถไปไหน ไม่ให้ไปมานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน มึงจะไปไหนวะ มึงจอดรถดิ แม่งไม่จอดด้วยนะเฮ้ยแต่ว่าเท้าเท้าเท้าขึ้นกับเพื่อน อ๋อนี่ไงนี่ไงโดนไปหนึ่งเม็ดที่สองไม่โดนเม็ดที่สามไม่โดนเรียบร้อยโดนเพื่อนลาดเรียบร้อยครับตาย งั้นก็ลุยต่อ อยู่ไหนจ๊ะไอตัวขับรถเมื่อกี้นี่มันไปไหนวะ
ไปตรงนั้น
เฮ้ย หมี ไอหมี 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 ไอหมีโอ้กูยิงอะไรนี่ ไม่โดนสักเม็ด <laughs> แต่โดนคนเล่นเป็นเมื่อกี้นี้น่าจะหัวแตกตายนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน รอแป๊บนึงอ้าวเรียบร้อยร่วง บุญปึ้ง ปึ้งนี่ไง ร่วงครับจังหวะนี้ มาดิ แม่สาวน้อยจะไปไหนจ๊ะขออนุญาตช่วยเพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไปสังหารต่อ
Rampage!
ไม่ปล่อยให้รอดแน่เหลือตัวเดียวใช่ปะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมเรียบร้อยเม็ดเดียวเม็ดเดียวซ้ำไปดี
Killing spree!
ร่วง จังหวะนี้กำลังเข้ามือ ลุยต่อเฮ้ยเท้าขึ้นใจเย็นนะครับเรียบร้อยงั้นก็ ชุบก่อนเดี๋ยวไปจัดการเดี๋ยวไปล้างแค้นให้ อยู่ตรงไหน ก็บอกมา ไม่เจอ <coughs> อ่าเห็นละบนหลังคานะใช่ไหม จะกระโดดไปจะกระโดดไปไหนนี่ไงร่วงกลางอากาศ <laughs> เรียบร้อยเลือดน่าจะเหลือน้อยนะเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยเลย ก็มาเอากันต่อ เหลืออีกกี่ตัววะเนี่ยเฮ้ยเท้าขึ้น ใจเย็น ขี่มาแล้วน้อง รอก่อน ขอคิวได้ไหมเฮ้ยระเบิดอ่าเจอละ เรียบร้อยนะอย่างนี้เรียบร้อยเม็ดเดียว
กิล cooldown อยู่
Killing spree!
เราจะเอา Booyah นะครับเกมนี้เนื่องจากเราไม่ได้ Booyah มาก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเกม เกมนี้เราจะเอา Booyah เพราะว่ามันเหลือแค่สามคนใช่ปะโอเคเหลือแค่สามคน เราอยู่ฝั่งนี้หมด อ่าในป้อมไอ้วอลนั่นตายหรือยังวะ ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเอาระเบิดไฟไปกิน น่าจะตายแล้วเพราะว่ามันไม่โดนไฟเลยอ่ะ อ่าเอาไอ้ตัวในป้อมเลย เดี๋ยวในป้อมใช่ปะ เอ้า
Wipeout.
เฮ้ยเข้าหัวได้ไง ขอโทษ ยิงมั่วเข้าหัวเฉย อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ล่างนี้หรือเปล่านี่ไงเห็นแล้วแวบๆนี่ไงโดนไปเม็ดนึง อุ้ยจับพื้นผิด ใจเย็นครับ ใจเย็นครับไม่สาวน้อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้กูยิงอะไรนี่ ไม่โดนใช่ไหมนี่ไงร้อยครับโอเค ก็ได้บูย่ามานะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย